โอเคนะครับ อันนี้คือ ให้เราจำ วิธีเขียนรูปร่างของ d orbital ทั้งห้าไว้นะครับนะถ้าเป็นอยู่ในห้องเรียนครูจะให้พวกเราเอา กระดาษขึ้นมาหนึ่งแผ่นแล้วก็ เขียนรูป d ทั้งห้านะครับนะเขียนรูป d ทั้งห้า จำรูป d ทั้งห้าไว้เพราะว่าถ้าเราจำได้เราจะเข้าใจทฤษฎี นี้ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นเลยนะครับจะเห็นว่าวิธีการวาดก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สังเกตว่ามันมีอยู่ห้าอันแต่มีอยู่อันหนึ่งซึ่งไม่เหมือนคนอื่นเลยนะครับสังเกตไหมมีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเลย ต่างเขาจากต่างจากเขาโดยสิ้นเชิงก็คือ d z กำลังสองเห็นไหมครับ d z กำลังสอง มันจะมีรูป ดัมเบลนะครับดัมเบลอยู่ในแกน z นะครับอันนี้คือแกน z แกน z แล้วก็มีวงแหวนเห็นไหมมีวงแหวนอยู่รอบๆเนี่ยรูป dz เนี่ยเขียนง่ายมากเลยเอาแกน เขียนลากแกน x y z นะลาก x y z แล้วมันก็อยู่ในแกน z เห็นไหม ตั้งอย่างนี้แล้วก็มีวงแหวน เนี่ยแค่นี้เองเป็นวงแหวนนี่เขาเรียกว่า dz ละ นะทีนี้ส่วน d อื่นๆ d ทั้งสี่ d ทั้งสี่นี่ก็เขียนคล้ายๆกันถ้าเรารู้หลักการก็จะเขียนได้ง่าย อ่า d ทั้งสี่อันนี้ dz ผ่านไปแล้วนะ โอเคนะครับ dz ผ่านไป นี่ d d สี่ตัวนี้คือตัวนี้นะตัวนี้ อ่าตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้นะสังเกตมันจะมีคล้ายๆเป็นอ่าถ้าครูพูดให้จินตนาการออกเหมือนกีบดอกไม้อะดอกไม้สี่กีบนะครับนี่กีบที่หนึ่ง กีบที่สองนะครับ กีบที่สามนะกีบที่สี่เห็นไหมครับ เราวาดอย่างเงี้ยก็จะเราก็จะได้รูป d ที่เหลือทั้งหมดแล้วนะฮะเนี่ย ดีอีกสี่ตัวเราจะได้ง่ายโดยง่ายดายเลยครับนะแต่เรามีหลักการสังเกตง่ายๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น d ที่เขียนว่า dx กำลังสองลบ z กำลังสองนะลบ y กำลังสองนะครับนะมันจะเขียนอย่างนี้นะครับปกตินี่คือแกน x อ่านี่แกนอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกน x นะสมมติเรามีสามแกนอย่างนี้ x y z อย่างเงี้ยไหมโอเคไหม อันนี้เขาเรียกว่าแกน x อ่าให้แกน x อันนี้เขาเรียกว่าแกน y อันนี้แกน z เพราะฉะนั้นให้เราจำว่า dx กำลังสองลบ y กำลังสองเนี่ย มันนอน โดนเสียบอยู่ในแกน x เลย แล้วอีกอันหนึ่งก็โดนเสียบเข้าไปในแกน y เลยนะครับนะเสียบเข้าไปในแกนนะ คือแกน y นี่เสียบเข้าไปนะเสียบเข้าไปในตัวมันเลยนะครับนะนี่เขาเรียกว่า dx กำลังสองลบ y กำลังสองโอเคไหม แต่ถ้าเป็น D อื่นๆเนี่ยไม่ยาก D อื่นก็จำง่ายลงมา อ่า เพราะฉะนั้น เรามาดูสักตัวหนึ่งอีกอีกสามอีกอีกที่เหลือเนี่ยเราพอจะเข้าใจนะครับเข้าใจได้ สมมติว่าครูเอาแกน dxy dxy นะเพราะนั้นเราก็สร้างแกนขึ้นมาคือแกน เอา x กับ y นะเอา x แล้วก็ y ไหมเอาแกน x กับ y อันนี้อันนี้ x อันนี้เป็น x นะครับอันนี้เป็น y เพราะฉะนั้น เราก็จะ สร้างเครื่องหมายนี้ขึ้นมานะครับสร้างรูปนี้ขึ้นมาโดยไม่ให้มันอยู่บนแกนให้ไม่ให้มันอยู่บนแกนนะครับ ให้มัน อยู่นี้ ให้นี่นี่คือ x กับ y ใช่ไหมเพราะนั้นถ้าถ้าเราไว้บนถ้าเราเสียบไว้ในแกนปั๊บมันจะกลายเป็น dx กำลังสอง y กำลังสองแต่ให้เราอยู่ระหว่างเนี่ยให้มันอยู่ระหว่างเนี่ยเห็นไหม ไม่เข้าแกนมันไม่อยู่ในแกนนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับนะ ระหว่างแกน x แกน y เนี่ยอันนี้ระหว่างแกน x แกน y นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ dxy เห็นไหมง่ายไหมครับนะวิธีเขียนนะครับนะเราจำไม่ยากนะ เพราะนั้นถ้าเราจะเขียนแกนไหนปั๊บแล้วก็ถ้าเราเขียนแกนคู่ของแกนไหนปั๊บเราก็วาดรูปที่ให้มันอยู่ให้มันค่อมอยู่ระหว่างแกนนะครับให้มันให้มันค่อมอยู่มันไม่ให้มันเสียบนะให้ไม่ ไม่ให้มันเสียบตรงแกนนะครับนะเอามาดูอันที่สองอันนี้กรณีที่เป็นอะไรครับ dyz เพราะนั้นเราก็เขียนละแกน แกน z กับแกน y เห็นไหมนี่แกน นี่แกน z แกน y นี่แกน z นี่ y เนาะอันนี้อันนี้ y อันนี้แกน z อันนี้แกน y เห็นไหม เพราะนั้นก็เขียนค่อมระหว่างแกน z แกน y นี่แกน z แกน y อยู่นี่แล้วก็เขียนมาอย่างนี้นะครับอันหนึ่งแล้วก็เขียนค่อมอันนี้ กับอันนี้อันหนึ่งก็เรียกว่า d d y z หรือเนี่ย d y z อันเดียวเลยนะครับเนี่ย อันสุดท้ายลองเขียนเองสิครับเข้าใจไหมถ้าเป็น d ถ้า d เป็น dxz จะเขียนยังไง ถ้าเป็น dxz เราก็ เขียนด้วย แกน x กับแกน z ใช่ไหมเอาลาก x มา นี่แกน x แล้วนี่ก็แกนอะไรครับแกน z นี่ก็แกน z จากนั้นก็เขียนค่อมนะเขียนค่อมเขียนระหว่างนะ ระหว่างสองแกนเนี่ยเขียนแค่นี้เองนะ เนี่ย ก็จะกลายเป็น dxz ที่เราเขียนขึ้นมานะครับนะโอเคหวังว่าคงพอเขียนได้นะครับนะลองฝึกเขียนดูนะ อ่า ต่อไป อ่าเมื่อกี้อธิบายทฤษฎีไปแล้วลองมาดู นะการเกิดนะ อ่าการเกิด อ่าที่ ที่ลงรายละเอียดนิดนึงนะครับเรามาดูรูปนี้อันนี้แกนตั้งนี่คือแกนพลังงานเห็นไหมแกน E ก็ energy นะพลังงาน ที่ใส่เข้ามา นี่คือพลังงาน energy นะอันนี้คือ D D orbital ที่มีกี่อันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าอันแต่เป็น D ของเหล็กบวกสองเพราะนั้น D ของเหล็กบวกสองตอนนี้ จะเหลืออิเล็กตรอนเท่าไหร่ลองมาดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้คือ D D หกนะแสดงว่ามี D อยู่หกตัวนะครับนะ D หกตัวนี้ถูกเสียอิเล็กตรอนไปแล้วกี่ตัวครับสองตัวแสดงว่าถ้าตอนยังไม่เสียเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ต้องเป็นแปดใช่ไหมแต่นี่มันมันมีเครื่องหมายสองบวกแล้วมันเหลือ D หกแสดงว่าตอนที่ยังเป็นเหล็กธรรมดานี่เป็น D แปด ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ พูดผิด ตอนที่เสียสองตัวมันต้องเสียในชั้น S โอเค เสียในชั้น S เพราะนั้นเหล็ก อ่าเหล็กนะครับย้อนให้ดูนิดนึงนะครับไม่ไม่เสียเวลามากเนาะเหล็กยี่สิบหกนะครับนะเลขติดตัวมายี่สิบหกเพราะนั้นเวลาเราจัดเราต้องจัดได้ทุกคนต้องจัดได้แล้วนะจนป่านนี้แล้วนะครับนะสอง แปด แล้วก็ สิบสี่ แล้วก็สอง อ่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าเลขนี้มาได้ยังไงเนี่ยแสดงว่าพวกเรา เออ จะ drop หรือจะ เปลี่ยนวิชาเอกดีก็ไม่รู้นะนะครับนะก็ลองคิดเอาเองนะ นะถ้าเกิดว่า เห็นเลขสองเลขแปดเลขสิบสี่เลขสองแล้วยังตอบไม่ได้ว่ามายังไงนะครับนะ เพราะตอนนี้เคมีสองแล้วเคมีปีสองแล้วนะครับ ทีนี้เวลามันเป็นเหล็กสองบวกนะเหล็กสองบวกก็คืออะไรครับเสียอิเล็กตรอนไปสองตัวแสดงว่าตัวนี้หายไปละนะไม่มีละ เพราะนั้นจึงเหลือ สิบสี่ สิบสี่นี่คือชั้น D เพราะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรครับมันก็เกิดจากอะไรสิบสี่มาจาก สาม เอส นะ สาม เอส สอง สาม พี หก ใช่ไหมครับ แล้วก็ สาม ดี หก เพราะอะไรเพราะสองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่มันก็ตรงกับสิบสี่พอดีแสดงว่าตรงนี้ก็คือ ดี หก นะอย่างที่บอกว่าถ้าเหล็กบวกสองจะมี ดี หก ตัว โอเคไหมเหล็กบวกสองมี ดี หก ตัว อ่ะคราวนี้เวลามีลิแกนมาจับสมมติว่ามีลิครูลากมาปั๊บมีลิแกนมาจับนะ พอลากมา ตอนนี้คือ อันนี้เขาบอกว่า no ligand ตอนที่ยังไม่มีลิแกนเนี่ยอิเล็กตรอนมันเป็นไงครับมันเรียงด้วยกันอย่างสวยหรูนะเรียงห้าตัวเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่พอมีลิแกนมาหกตัวรู้ยังไงว่ามีลิแกนมานี่ไงน้ำ น้ำหกน้ำแสดงว่ามีลิแกนเข้ามาจับกี่ตัวครับ มีลิแกนมาหกตัวแล้วเห็นไหมบอกแล้วนี่ที่มา พอมีลิแกนมาหกตัวปั๊บ อ่า จะเกิดการแยกเป็นสองชั้นขึ้นมาทันทีนะลิแกนหกเขาเรียกลิแกนหกนี่ว่า octahedron นะเห็นไหม ถ้าลิแกนหกตัวเรียกว่า octahedron complex อ่าจำไว้ด้วยนะครับถ้า แอล หก เรียกว่า octahedron complex โอเค นี่ลิแกนหกรู้ไงว่านี่น้ำหกน้ำมาละเนี่ยมันจะแยกเป็นข้างบนข้างล่างสามเห็นไหมข้างล่างสามข้างบนสอง อ่าสามชั้นล่างสามสามอันล่างเรียกว่า ที สอง จี เขียนให้ถูกนะนะแล้วสองอันบนเรียกว่า อี จี เห็นไหมครับ อี จี โอเคไหม นี่ หลักการ ทีนี้ลิแกนทั้งหกตัวเนี่ยมันมีผลทำให้ไอ้สามกับสองนี่มันอยู่ห่างกันหรือมันอยู่ใกล้กันนะถ้า ถ้าถ้า อ่า ถ้าออร์บิทัลสามกับสองเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันเตี้ยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเตี้ยๆแบบนี้นะ เราจะเรียกว่า สนามอ่าเรียกว่าความ weak ความอ่อนเรียกว่าสนามลิแกนอ่อน แสดงว่าน้ำนี่เป็นสนามลิแกนอ่อนเรียกว่าน้ำน้ำอ่อนกันแล้วกันนะจำง่ายๆน้ำอ่อน อ่อน คำว่าอ่อนคือจะทำให้ไอ้ชั้นสามกับชั้นสองเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลย พอชั้นสามกับชั้นสองอยู่ไกลกันมากใกล้กันมากปั๊บอิเล็กตรอนหกตัวเนี่ยมันก็จะจัดอิเล็กตรอนได้อย่างนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็มาหก เพราะว่ามันจะขึ้นไปทุกมันสามารถขึ้นจะขึ้นไปข้างบนได้ง่ายๆถูกไหมเพราะมันอยู่ใกล้กันเนี่ยมันดูเส้นสีชมพูนะครับเส้นสีชมพูนี้นิดเดียวนะครับแต่มาดูอีกรูปหนึ่งเส้นสีชมพูยาวเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าอยู่ไกลกันอันนี้อยู่ใกล้กันมา ถ้าใกล้กันอย่างนี้นะครับแสดงว่า ลิแกนน่ะ อ่อน ไม่ไม่ คำว่าลิแกนอ่อนโอ้คำว่าอ่อนคือโอ้ไม่มีไม่มีน้ำยานะครับพูดง่ายๆคือนะมันอ่อนแอนะครับนะเพราะฉะนั้น สองกับสามก็เลยอยู่แคบอยู่ใกล้กันพออยู่ใกล้กันมากๆปั๊บอิเล็กตรอนเดี่ยวก็เยอะเห็นไหมครับนะอิเล็กตรอนเดี่ยวเยอะพออิเล็กตรอนเดี่ยวเยอะเราจึงมีฉายาเรียกว่า high spin spin แปลว่าหมุนเกิดการหมุนได้สูงมาก หมุนได้คล่องแคล่วว่องไวการที่มันหมุนคล่องแคล่วว่องไวคือแสดงว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวอยู่เยอะ โอเคนะจำไว้นะถ้ามันมีคำศัพท์เทคนิคว่า high spin high แปลว่าสูง spin แปลว่าหมุนถ้ามีการหมุนสูงมากแสดงว่ามีแต่อิเล็กตรอนเดี่ยวเยอะการที่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเยอะแสดงว่า สองกับสามมันแคบมากใกล้กันมากเราเรียกว่าอยู่ในสนามอ่อนใช่ไหมถ้ากรณีกรณีที่เป็นน้ำแต่ถ้ากรณีที่เป็นไซยาไนด์ไหมไซยาไนด์ ไซยาไนด์มีอิเล็กตรอนทั้งหมดหกตัวเหมือนกันเหล็กเหล็กโทษทีเหล็กตัดภาพนี้ออกไปนะเราเราไม่เอาภาพนี้นะเรามาดูภาพที่สองมาดูนะ มาดูด้านนี้นะครับ นะเมื่ออิเล็กตรอนทั้งหกตัวนะครับนะโดนลิแกนหกตัวแต่เป็นลิแกนของไซยาไนด์ ไซยาไนด์มีชื่อว่าเป็นลิแกนสายแข็งนะครับสายแข็งมีสายแข็งกับสายอ่อนนะครับ strong นะ strong แปลว่าสายแข็งนะครับนะลิแกนสายแข็งอันนี้ลิแกนสายอ่อน เพราะนั้นเราต้องรู้ด้วยว่ามันไอตัวที่จะเข้ามานี่สายแข็งหรือสายอ่อนนะครับนะถ้าสายอ่อนทำให้อะไรครับสองสามนี่ เตี้ยๆแต่ถ้าสายแข็งนี่ทำให้สองสามนี่เป็นไง อยู่ห่างกันมากนะถ้าเป็นสายแข็งแปลง่ายๆจำง่ายๆนะครับแต่ถ้าจะเรียกให้ถูกก็ควรจะเรียกว่า strong กับ weak นะครับนะ แต่คำว่าสายแข็งสายอ่อนนี่ครูก็คิดเองนะครับมันคิดเองเอา อ่าโอเคนะเพราะนั้นเราเห็นไหมพอเป็นไซยาไนด์ปั๊บสองกับสามนี่ห่างกันอยู่สูงมากนะอันนี้อยู่สูงนะ สูงว่าอยู่ไกลกันนะอยู่สูง เวลาอยู่สูงปั๊บอิเล็กตรอนทั้งหกตัวเนี่ยทั้งหกตัวเนี่ยมันก็จะเข้าแบบอีกแบบหนึ่งเลยที่เรียกว่าหนึ่ง สอง สาม ปกติถ้ามันอยู่เตี้ยๆมันจะสี่ข้างบนใช่ไหมแต่คราวนี้สี่บนไม่ได้มันก็เลยมาสี่ มาห้า มาหกอยู่แต่ข้างล่างหมดเลยไม่มีขึ้นข้างบนเลยนี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าสายแข็ง พอสายแข็งปั๊บจะเห็นว่า สายแข็งปั๊บไม่มีอิเล็กตรอนเดี่ยวเหลืออยู่เลยเนี่ยหรือเหลือถ้ามีเหลือก็เหลือน้อยน้อยนิดเดียวนะครับนะอย่างนี้เป็นต้น แสดงว่าจับคู่กันหมดเลยไหมมีคู่หมดเลยการที่มันมีคู่หมดเลยทำให้มันหมุนลำบากนะหมุนลำบากเพราะมันมี นะสมมติเราอยู่คนเดียวในห้องเนี่ยเวลาเราจะนอนเราจะกลิ้งไปกลิ้งมาโอ้ยฟรีสไตล์ถูกไหมแต่ถ้ามีคนมานอนด้วยปั๊บเนี่ยโอ้จะทำอะไรมันก็ อึดอัดเกะกะ เพราะนั้นเวลามันจะหมุนมันก็หมุนไม่คล่องนะหมุนไม่คล่องนะเราก็เรียกว่า low spin นะเพราะนั้น low spin นี่หมายถึง พวกที่มีคู่จำไม่ง่ายนะเผื่อบางคน จะเลือกจับเอาถ้า low spin แปลว่าคู่ เยอะแต่ถ้า high spin แปลว่าเดี่ยวเยอะนะครับถ้ามีเดี่ยวอยู่เยอะก็เรียกว่า high spin ถ้ามีคู่เยอะก็เรียกว่า low spin นะครับนะ low spin นะเข้าใจคำว่าสายแข็งกับสายอ่อนไหมสายแข็ง สายแข็งทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยอยู่ไกลกันนะห่างกันเนี่ย สายแข็งเมื่อพออยู่ห่างปั๊บมันก็เลยจับคู่อยู่แต่ข้างล่างเห็นไหม เราก็เรียกว่า low spin แต่ถ้าเป็นสายอ่อนมันก็จะเตี้ยๆอ่อนอ่อนน้อมนะอ่อนน้อมอ่อนน้อมก็อยู่ต่ำๆนะคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนก็คือนะไม่ ไม่สูงอ่ะนะวิธีจำนะแล้วแต่เราจะจำอ่ะนะครับถ้าสายเพราะตรงนี้ถ้าเกิดเราจำสับสนเนี่ยเราก็ทำนะเราก็จะแยกแยะไม่ออกเลยเพราะนั้นให้เรานึกหลับตาซิว่าถ้าสายอ่อนแสดงว่า เตี้ยถ้าสายแข็งแปลว่าสูงนะถ้ามันเตี้ยมากมันก็จะถ้ามันเตี้ยมากมันก็จะขึ้นข้างบนได้ใช่ไหมเหมือนถ้าเกิดว่าบ้านสองชั้นแต่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองอยู่อยู่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับนะถ้ามันใกล้ๆกันเดี๋ยวก็ขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ตลอดไหมถ้าบ้านเราอยู่สองชั้นเตี้ยๆหลังเตี้ยๆแต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราโอ้โหบ้านหลังบ้านหลังใหญ่ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนี่สูงมากต้องขึ้นลิฟต์ไปอย่างเงี้ยโอ้ขึ้นลำบากเพราะนั้น เราก็ชอบอยู่ข้างล่างมากกว่า ขี้เกียจขึ้นข้างบนอ่ะเพราะข้างบนมันสูงใช่ไหมเนี่ยนี่หลักการเหมือนกันเลยนะครับนะเพราะนั้นเข้าใจคำว่าสายแข็งสายอ่อน เข้าใจคำว่า low spin high spin เข้าใจคำว่าเดี่ยวคู่หรือยัง อันนี้พูดถึงสนาม octa นะครับในในเรียกว่า เวลามันอยู่ถ้า ligand มีหกตัวปั๊บมันจะเรียกว่า octahedral complex นะครับนะ โอเคตามนี้เนาะนะครับนะ ถัดไปถ้าเป็นถัดไปเนี่ย มาดูตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะอ่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้อันเดิม